สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่หกกันนะคะเด็กๆ หน่วยที่หกเปล่งประกายหนูน้อยน่ารัก พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูแสวงมาเลยนะคะเด็กๆ
กับหน่วยหนูน้อยน่ารักนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง มารยาทในการฟัง พูด การทำความเคารพผู้ใหญ่ มารยาทในการรับส่งสิ่งของ มารยาทในสังคม และมารยาทในการแต่งกายค่ะ ว้าว น่าสนุกมากเลย ไปกันเลยค่ะ วันที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง มารยาทในการฟัง พูด ซึ่งสาระที่ควรเรียนรู้นะคะ ก็คือ การปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาท เรื่องการพูด การฟัง และการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ ไหน เด็กๆคนไหน ที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนบ้างคะ เช่น ในขณะที่เพื่อนพูดอยู่ เด็กๆ สมควรจะพูดแทรกไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ไม่สมควรนะคะ เด็กๆ ควรจะเป็นผู้ฟังที่ดี เมื่อเพื่อนพูด เด็กๆ ก็ต้องรับฟังอย่างตั้งใจค่ะ แล้วพอเด็กๆ ต้องเป็นผู้พูดบ้าง เพื่อนๆ จะได้รับฟังเด็กๆด้วยยังไงล่ะคะ เย้ เก่งมากๆนะคะ และสุดท้ายก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ให้เด็กๆ ได้ลงมือทำกันทุกคนเช่นเคยค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย